สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ผมเอง Raji เพื่อนๆก็คงยังไม่ลืมผมกันเนาะ สาเหตุที่ผมหายไปเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งสอบเสร็จได้ไม่นาน และผมอยากจะพักผ่อนบ้าง และผมก็ได้เป็นนักพากย์ให้กับ คนอเมริกาคนหนึ่งผมขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะฮะ ซึ่ง เรื่องราวมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแยกให้ทีหลังนะฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าการที่ผมมาทำสองอย่างพร้อมกันเนี่ยมันไม่เหนื่อยเหรอ ความจริงแล้วมันก็เหนื่อยมากๆเลยฮะ แต่มันสนุก โอเค ไหนๆการ์ตูนที่ผมกำลังวาดอยู่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะฮะบลูบลูดูของที่ฉันเจอสิ มันเป็นเข็มกลัดที่เอาไว้ใส่คู่กันล่ะ จิกไปเลยใช่ไหม
เอาไว้สำหรับวันวาเลนไทน์วันนี้เหรอ
ใช่
ทำไมเธอถึงถามฉันล่ะ
ก็ฉันอยากจะติดกับคู่วาเลนไทน์ของฉันน่ะ เธอคิดว่าเป็นไง
ก็ฉันคิดว่ามันเจ๋งนะ แต่ว่านายจะให้ใครล่ะ
ก็เธอไงบลู
เออ จะดีเหรอ เออ โอเค
ฮูเร่